โอ้ โอ้อะไรอย่างนี้วะ อ๋อ โอ้ยจุ๊จุ๊บ โอ้อยากจุ๊จุ๊บ ไหนโอ้โห กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กึ้ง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  กึ้ง กึ้ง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  กึ้ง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  โอ้ยกึ้ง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  หนังหัวมามี อ้า กึ้ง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  กึ้งอ้าโอ้กึ้ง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  กึ้ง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  กึ้ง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  โอ้ย กึ้ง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 โอ้ยเต็มปากเต็มคำเลย กึ้ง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  โอ้ยจุ๊บ กึ้ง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  เล่นอะไรของคุณเนี่ยคุณเอ ฮะคุณเอมี่เล่นอะไรของคุณ โอ้ เอมี่ เออ เออ เอออ้า เออ กึ้ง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  พอละ พอละ เออ โอ้ย พอแล้วไม่เล่นละพอละ พอแล้วมามี่ขอไปกินน้ำก่อน โอ้ย